ที่บอกว่าเป็นหนองไหลออกมานี่คือมันจะไหลออกมาจากองคชาตอยู่แล้วคุณหมอหลายๆคนบอกว่าหุยมันมันเห็นชัดอย่างนั้นเลยเหรอคะ
ใช่
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ ยู ที เอส คอลลาเจนที่ดีที่สุดจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่าย คืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่งกระปุก ห้าร้อยยี่สิบ บาท ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษ ซื้อตอนนี้ สาม กล่อง เหลือ หนึ่งพัน บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม
โอ้ชัดเจนเลยจากท่อปัสสาวะนะครับบางคนมาก็
ค่ะ
กางเกงในเนี่ยก็มีหนองเปื้อนอยู่เป็นจุดๆเต็มเลยนะครับผู้หญิงก็ชัดเหมือนกันนะครับก็จะออกมาเป็นหนองข้นอย่างเงี้ยเลยนะครับแต่ว่าการที่มีหนองข้นๆเป็นเหลืองเป็นเขียวนี่ไม่ใช่แค่หนองในนะ
อืมอืม
เออแต่ถ้าหนองในเทียมมันไม่ค่อยเหลืองเขียวหนองในเทียมมันจะออกแบบสีขาวๆขุ่นๆหน่อยเนาะ
ค่ะ
มีสีเทาด้วยหมอก็ดูทีทีไหนก็ไม่เห็นสีเทาสักทีนึงก็ดูเป็นขาวๆอ่ะใช่ไหมครับแต่มันก็มีพวกพยาธิช่องคลอดอีกนะถ้าคุณผู้หญิงอ่ะ
อ๋อ ค่ะ อา
พยาธิช่องคลอดมันก็เป็น เขียวแต่มันจะคันมากเลยพยาธิช่องคลอดที่มันน่าจะคันเยอะพอสมควรแล้วอาจจะมีอาการเจ็บตอนมีเพศสัมพันธ์ได้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการมีหนองเนี่ย อาจจะเป็นได้หลายอย่าง นะครับ
ค่ะ
หรืออาจจะเป็นพร้อมกัน สองสาม อย่างก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าให้ดีก็คือมาตรวจแล้วก็เอาคู่นอนมาด้วยนะครับก็จะได้เป็นการตัดไซเคิลเลยไงนะครับจะได้หายขาดไปเลยนะครับ
อืม